ช่วงนี้งานเป็นยังไงบ้าง
งานทุกอย่างราบรื่นดีค่ะบอส
ช่วงนี้ออเดอร์อาจจะเยอะหน่อย ทุกคนต้องช่วยกันทำงานให้หนักหน่อยนะ วันนี้ฉันมีจะไปงานเลี้ยงรุ่น เธอช่วยเตรียมเสื้อผ้าให้หน่อยได้ไหม แต่งตัวแบบนี้ฉันว่ามันดูทางการไป เดี๋ยวเพื่อนๆจะอึดอัด
ได้ค่ะ เดี๋ยวดิฉันจัดการให้ค่ะบอส
ฮัลโหลแม่ วันเกิดแม่คงไม่ได้กลับไปแล้วนะ ตอนนี้หนูได้เป็นผู้จัดการแล้ว งานยุ่งมากเลย แม่ไม่ต้องห่วงนะ หนูได้กินแต่อาหารดีๆทั้งนั้นเลย เงินที่ส่งไปให้แม่ แม่ก็เอาไปซื้ออาหารดีๆกินนะ แค่นี้ก่อนนะ หนูต้องไปแบ่งงานให้ลูกน้อง แม่รักษาสุขภาพด้วยนะ
พวกนายไปพักก่อน วันเกิดแม่ แล้วทำไมไม่หยุดงานไปหาแม่ล่ะ
คุณครู คุณครูใครคะ
นี่คือท่านประธานใหญ่ของบริษัทเรา
ขอโทษค่ะ ขอโทษค่ะ พอดีฉันไม่อยากให้แม่เป็นห่วงฉันก็เลยต้องโกหกไปแบบนั้นค่ะ
เอาเถอะ ฉันเข้าใจ ว่าไม่อยากให้แม่เป็นห่วง เอางี้ ฉันให้เธอหยุดงานกลับบ้านไปหาแม่ แล้วชุดของเธอเนี่ย ฉันขอซื้อนะ
ค่ะ
แล้วเงินเนี่ย ฉันให้กลับบ้านเป็นค่าเดินทางไปหาแม่
ขอบคุณค่ะท่านประธาน
เป็นไงบ้าง
บอสคะ ทำไมต้องเอาเงินไปซื้อชุดแม่บ้านแล้วยังจะเอามาใส่อีกล่ะคะ
คนกตัญญูก็ควรจะได้รับสิ่งที่ดี ฉันก็เคยลำบากมาก่อน ฉันอยากให้ทุกคนที่ทำงานมากับฉันได้มีชีวิตที่ดี ส่วนชุดเนี้ย เดี๋ยวก็ได้รู้กัน
สวัสดีครับ คุณจริงๆครับ มาทำไมไม่บอกผม ผมจะเอารถไปรับครับ
ไม่เป็นไรค่ะ คุณแค่ทำหน้าที่ของคุณให้ดีก็พอแล้ว
ได้ข่าวว่าประธานใหญ่จะกลับมานี่ใช่ไหมครับ ไว้พาผมไปรู้จักเขาเลยได้ไหมครับ
ท่านประธาน อ๋อ ท่านประธานไม่อยู่ค่ะ ไปธุระอีก2-3 วันจะกลับมาค่ะ
เฮ้ยงั้นคุณนี่คือ
อเล็กซ์ นายจำเราได้ไหม
โอ้ยพลอยดิเมื่อก่อนเป็นหัวหน้าห้องมอต้นนี่ มาทำอะไรที่นี่
เรามาสมัครงานน่ะ เขากำลังจะให้ทดลองงานดู
อ๋องั้นก็ต้องตั้งใจทำงานหน่อยนะ งั้นคุณจริงๆครับวันนี้ผมมีงานเลี้ยงรุ่น ผมวันนี้ขอลา1 วันนะครับ
ได้ค่ะ
ขอบคุณครับ เอ้ยงั้นวันนี้มีงานเลี้ยงรุ่นพลอยก็ไปด้วยกันสิ
อ๋อ เออ ใช่ งานวันนี้จัดที่ไหนนะ
ก็ในเชียงใหม่โรงแรมที่หรูที่สุดไง
อืม
นั่นนี่ร้านไง
อ๋อ อืม ได้ งั้นเดี๋ยวเจอกัน
งั้นผมไปก่อนนะครับ
บอสแน่ใจเหรอคะว่าจะไปงานเลี้ยงรุ่น
มิตรภาพคือสิ่งที่สำคัญ ฉันไม่สนใจหรอกว่าพวกเขาจะมีตำแหน่งอะไร เพื่อนก็คือเพื่อน ได้ อุ๊ย เออ
แม่บ้านที่ไหนเนี่ยไม่มีตาเหรอ
นี่ เจนนี่ เจนใช่ไหม
เธอเป็นใครอ่ะเรารู้จักกันได้วยเหรอ
ฉันพลอยไง จำเราได้ไหม
อ๋อหัวหน้าห้องแล้วนี่เธอเป็นแม่บ้านทำความสะอาดเหรอ ใส่ชุดอะไรเนี่ยสกปรก
เจน เมื่อก่อนเธอไม่ได้เป็นแบบนี้นี่ ทำไมพูดแบบนี้อ่ะ
ก็ดูเธอสิใส่ชุดแม่บ้านมาแบบนี้ยังกล้ามางานเลี้ยงรุ่นอีกเหรอ
ฉันเพิ่งเลิกงานอ่ะ ก็เลยรีบมา
ไม่รู้หรือไง วันนี้เขามีแต่คนมีระดับมากันทั้งนั้นแม่บ้านอย่างเธอยังกล้ามาอีกเหรอ
ฉันไม่รู้นี่
ก็รู้ไว้ซะ
ไม่ได้เจอกันตั้งหลายปีอ่ะ ไม่คิดว่าเธอจะเปลี่ยนไปขนาดนี้นะ เธอไม่ต้อนรับฉัน แต่ไม่ได้หมายความว่าเพื่อนคนอื่นๆ จะไม่ต้อนรับฉันนี่
อ้าวเจนมายืนอะไรอยู่ตรงนี้ทำไมยังไม่เข้าไปข้างใน
ซันเธอดูสิหัวหน้าห้องของเราอะกลายเป็นแม่บ้านไปละ
อ้าวหัวหน้าไม่ได้เจอกันตั้งนานไปดีไหม
ดีอะไรล่ะดูสภาพตอนนี้สิอ๋อฉันจำได้แล้วพวกเธอนั่งโต๊ะข้างกันใช่ไหม
ปะเราไปกันดีกว่า
นี่ทุกคนเรามีอะไรจะอัปเดตหัวหน้าห้องของเราอะกลายเป็นแม่บ้านไปละ
สวัสดีทุกคน โทษทีนะที่มาช้า
ปะเราไปนั่งกันเถอะ
ขอโทษนะหัวหน้าพอดีมือฉันเป็นตะคริวอ่ะแต่ฉันว่าเธอนั่งพื้นแบบนี้ก็เหมาะดีนะ
ดูเหมือนวันนี้ ฉันคิดถูกละ ที่ใส่ชุดนี้มา
หัวหน้ามาที่นี่ทำไมไม่รู้สึกเหรอว่าตัวเองอะแตกต่างจากพวกเรา
วันนี้ไม่มีใครชวนเธอมาซะหน่อย กลับไปทำความสะอาดเถอะ
เธอน่าจะยังไม่รู้นะว่าเพื่อนของเราทำงานตำแหน่งอะไรกันบ้าง สมาร์ทอะเป็นผู้จัดการบริษัทรถยนต์ ส่วนซันอะนะก็เป็นผู้ช่วยสมาร์ทอเล็กอะเธอยังจำได้ไหมเป็นผู้จัดการสาขาย่อยบริษัทไทโทนไปที่ไหนก็มีแต่คนนับหน้าถือตา
แล้วเธอล่ะทำงานอะไร
ก็เป็นเลขาอเล็กไง
เท่าที่รู้มาเนี่ย ตำแหน่งผู้จัดการสาขา มีเลขาไม่ได้นี่
เธอจะไปรู้อะไรเป็นแค่แม่บ้าน
เจนอย่าโมโหสิ ดูสิ หัวหน้าคงไม่เข้าใจหรอกเธอพูดไปตั้งเยอะอ่ะ
เฮ้ยทุกคนทำอะไรอยู่ดูน่าสนุกจังเลย
เฮ้ยอเล็กมาแล้ว ทำไมมาช้าจังเลยล่ะ
วันนี้ก็รถติดไงก็ได้มาช้าหน่อย เฮ้ย อันนี้พลอยก็มาด้วยเลยเหรอ
อืม
เฮ้ยทำอะไรอ่ะนั่งเลยนั่งเลยนั่งเลยโอ้ยนานๆไม่ได้เจอกันโอ้ยได้ยินว่ามาทำงานที่บริษัทไทยทองเป็นแม่บ้านเหรอตัวแค่นี้เป็นแม่บ้านได้ยังไงเนี่ยแสดงว่าบ้านของเธอนี่ลำบากแน่นอนเลยใช่ไหมเห็นเธอลำบาก ผมก็ไม่สบายใจพวกเราร่วมกัน ช่วยเธอดีไหม
ฉันว่าก็ไม่เลวนะดีเลยแหละ
ไม่เป็นไรหรอก ความหวังดีของทุกคนน่ะ ฉันรับรู้แล้ว
ดูสิไม่ใช่ว่าเธอกำลังดูถูกน้ำใจพวกเราอยู่หรอ
เอาเถอะเอาเถอะไม่ต้องพูดอะไรละเอามาชนแก้วกันเถอะ
ฉันว่านะเธอรีบกลับไปจะดีกว่าอยู่ที่นี่ไปก็ไม่มีใครสนใจเธอหรอกพวกเราอ่ะมันคนละระดับพยายามยังไงก็ไม่อยู่สังคมเดียวกับพวกเราไม่ได้หรอก
ใช่ใช่พวกเราอ่ะไม่ได้อยู่ในระดับเดียวกันแล้ว
วันนี้ พวกเธอทำให้ฉันได้รู้อะไรขึ้นเยอะเลย
มามามา ไม่ต้องไปสนใจหรอก เริ่มกันเลย
ไม่คิดเลยนะ ว่าพวกเธอจะมองแค่เรื่องของเงินทองกับตำแหน่ง สิ่งที่ทุกคนทำกับฉันน่ะ ฉันไม่สนใจหรอก แต่พวกเธอต้องรู้เอาไว้นะ ว่าชีวิตคนเราอ่ะ มีขึ้นแล้วก็มีลงด้วยเหมือนกัน
พูดเก่งนะ ไม่เป็ดที่เป็นหัวหน้าห้อง ดีดีดี
รีบไปได้แล้วจะอยู่ให้ขายขี้หน้าทำไม
นี่เธอรู้ไหมเดี๋ยวนี้อยู่ที่สังคมแบบไหน
นายพูดสิฉันฟังอยู่
วันนี้ฉันจะสอนให้ไม่มีเงินไม่มีเส้นสายใครจะเป็นเพื่อนกับเธอ ทุกคนว่าฉันพูดถูกไหม
ใช่แล้ว
นายพูดถูกการจะมีหน้ามีตาในสังคมอ่ะเขาก็ใช้เงินแลกมาทั้งนั้นแหละ
จีพูดดีนะวันนี้ผมมีความสุขเหมือนนี่ผมเลี้ยงเองเลย
เดี๋ยวสิทำไมนายต้องเป็นคนจ่ายด้วยฉันว่าพวกเราออกมาหารกันดีกว่าจะได้ไม่มีคนมาตีเนียนกินฟรี
เป็นความคิดที่ดี ทุกคนอยากคิดว่ายังไง
แบบนี้ก็ได้นะ
จริงๆแล้วนัดกินข้าวรวมกันทั้งทีอ่ะต้องมาหารกันแบบเนี้ย
ที่เธอพูดแบบเนี้ยคือไม่มีเงินจ่ายใช่ไหมจะตีเนียนกินฟรีละสิ
นี่เธอกำลังเข้าใจผิดนะฉันหมายถึงว่า
เธอหมายถึงว่าเธอไม่มีเงินจ่ายใช่ไหม
ฉันจะบอกอะไรให้นะอยู่ที่นี่นะเธอไม่มีสิทธิ์ออกความเห็นอะไรทั้งนั้นนะ
ใช่ใช่
เห็นเธอจมแบบนี้นะฉันก็อยากช่วยเธอ เอาอย่างนี้นะฉันให้โอกาสเธอหาเงิน เอาผงเธอเช็ครองเท้าฉันข้างหนึ่งฉันให้20,000
เช็ดสิได้ตั้ง20,000เลยนะ
มาเช็คสิเร็วๆ
นี่นายคิดว่านายมีเงินมากมายขนาดนั้นเลยเหรอ นายเชื่อไหม ฉันทำให้นายไม่เหลืออะไรเลยได้นะ
เธอนี่โง่จริงๆเลยนี่เป็นโอกาสให้เธอได้หาเงินเลยนะ
ฉันโง่เหรอ นี่พวกเธอคิดว่ามีเงินแล้วจะดูถูกคนอื่นยังไงก็ได้เหรอ
ต้องให้บังคับถึงจะยอมเหรอ เยี่ยมไหม <laughs>
ได้ นายรอก่อนนะ ชิงชิง มาที่โรงแรมเดี๋ยวนี้เลย
ดูสิจะมาไหน
ไม่เจียมตัวซะเลย
ไม่ต้องสอนหรอกเรากินต่อเลยกินต่อเลยกินต่อเลย มาดิ เฮ้ยคุณจริงๆมาที่นี่ได้ยังไงครับ
ออกไป ท่านประธานไม่เป็นอะไรมากใช่ไหมคะ
นี่มาอะไรกัน
อยากเจอมากไม่ใช่เหรอท่านประธาน นี่แหละท่านประธานของเรา
เธอเป็นแค่แม่บ้านไม่ใช่เหรอ
เป็นยังไงแปลกใจละสิ
เธอเป็นประธานใหญ่บริษัทจริงๆเหรอ
ขอโทษครับคุณพลอย ผมไม่รู้ว่าคุณพลอยเป็นท่านประธานจริงๆครับขอโทษครับ
พอได้ละ วันนี้ ทุกคนทำให้ฉันผิดหวังมากจริงๆ โดยเฉพาะนายอเล็กซ์ นายคิดว่าความสามารถแบบนาย ถ้าไม่มีฉัน นายจะมาได้ถึงทุกวันนี้เหรอ
ท่านประธานครับ ผมสำนึกผิดแล้วครับ ขอให้ผมโอกาสอีกครั้งหนึ่งครับ
นายทำให้ฉันผิดหวังในตัวนายมากจริงๆ ตั้งแต่วินาทีนี้เป็นต้นไป ฉันไล่นายออก ออกไปได้แล้ว
ท่านครับท่านประธานครับ ผมอยาก
ไม่ต้องพูดอะไรละ ซัน วันนี้ขอบคุณเธอมากเลยนะ
จริงๆ แล้วฉันก็ยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะ ว่าแต่เธอเป็นท่านประธานบริษัทจริงๆ หรือเปล่าเนี่ย
ใช่สิ ถ้าเธอไม่รังเกียจมาทำงานกับฉันได้นะ ตำแหน่งว่างพอดีเลย
จริงเหรอ ฉันไปทำงานกับเธอได้จริงๆเหรอ
ได้สิไปเราไปกันเถอะ
คุณประธาน ขอให้ผมมีโอกาสครั้งสุดท้ายอีกครั้งหนึ่ง
นายยังมีหน้ามาขอโอกาสจากฉันอีกเหรอ นายเห็นว่าฉันเป็นแค่คนจน แต่งตัวโทรมๆ ก็เลยมาดูถูกเหยียบย่ำศักดิ์ศรีฉัน พวกเธอทุกคนที่เนี่ย ลองคิดดูนะ เคยมีสักคนไหม ที่มาขอความช่วยเหลือจากฉัน แล้วฉันไม่ช่วย